ชื่อเพลงค่ะ
โอ
ชื่อเพ้ลง
เกิดไม่ทัน
เหรอ
<laughs>
คือถือกันดีแต่กับสีม่วงนี่
ไหน
นี่แหละ
ใส่ยังไงก็สวย
แบรนด์ของหนูเด้นี่
เหรอ
สีม่วงเลยนะ
แมน
ใครเป็นคนออกแบบลูก
ปกติหนูชอบสีอะไรมากที่สุด
ปกติ ปกติหนูเป็นคนชอบสีม่วง
ไม่เหมือนพ่อมอดนะ
สี
พ่อมอดชอบสีดำ
เอาทำไมชอบสีดำ
ก็นี่ก็ดูผิวกูเถอะมันมาตั้งแต่เกิดเลยเนี่ย อ้าวเงียบเงียบเงียบ
ฮะ
เงียบเงียบ
ห่วย
พอปล่อย Wi-Fi ให้น้องดนตรี
ปล่อยไวไฟ ทำไมมันลบเนี่ย นี่แหละโน้ตสวัยทุกวันเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีไวไฟก็เรียบร้อยแล้ว
เป็นไรไหม
แต่ว่าความสะดวกก็ใช้
พ่อเพิ่นคือเว้าบ่คือเฮาพ่อ
iPad เลย ฮะ อันนี้ทั้งนี้ทั้งศรีสะเกษ แต่ว่ามาอันนี้มือนี่มายำทั้งบันพ่อมอด ทั้งบัน พี่น้องทั้งน้องบุญนาค พ่อก็ไปตามเขา <laughs> สำเนียงนี่ อุ้งอิง ตั้งแต่ภาษาเขมรนี่แหละก็ยังได้ทำไมภาษาโคราชจะพูดไม่ได้เรา
พูดตามพ่อมอด
เอาพูดตามพ่อมอด
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ดี
ดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พี่น้อง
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 ชาวหนองหัวแรดชาวหนองบุญมาก
เอาสั่น
ชาวหนองหัวแรด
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 ชาวหนองบุญมาก
ชาว
ชาวหนองบุญมาก
หนองบุญมาก
หนองบุญมาก
ใกล้จะได้แล้วอีก3 เดือน
<laughs> ขอเวลาฝึกอีก3 เดือน
ครับเมื่อกี้เนี่ย
เอาภาษาโคราชพูดยากนะ
เอาขนาดภาษาเขมรภาษาสวยก็ยังพูดได้เนาะ อะ ใส่วาสิสั่งเขายังก่อนใช่ไหม
ใส่ว่าสั่งเขาค่ะพ่อ
ใส่ว่าสั่งเขา งงน้ำเพลง ไป มวนได้เนาะ
ยัง
ขอบคุณค่ะ
ใส่ว่าสั่งเขา คิดในแม่คิดน้ำผู้ใหม่เขาสิคิดจังใด ผู้เก่าคือกันโตนั่นน่ะ
เอาคือวางสั่น มันมี <laughs> ผู้เขาผู้ใหม่ ลาเอา
มักเบาโอ้ยมักเบาฟังลำค่ะ
ผู้บ่าวฟังลำ ขอบคุณพี่น้องอุ้ยมาอุ่นหนาฝาขังนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่จะได้รบกวนพี่น้องนะครับขยับออกนิดนึงเพื่อ
ครับ
งานวันนี้เป็นงานการกุศล
ครับ
นะครับปกติหลวงปู่มาสิมาเด้มาสิมาเบิ้งลูกเบิ้งหลานมื้อนี้แต่ท่านอากาศเปลี่ยนแปลง
แมนเพราะว่ามือนี้นะจริงๆแล้วออมขังออมแอลเนี่ย ทั่วๆเนี่ยรัศมีใกล้เคียงฝนตกแรงมาก
รัศมี ไว้จนว่าห้าลังหมองจนเสด็จใส่เรือ
แต่ว่า แมนแต่ว่าตรงนี้น่ะก็ตกนิดหน่อยก็ไม่ถึงกับแรง
ด้วยบารมี บ่ตกเลยเพื่อนอันนี้ถือว่าเราอยู่ในพื้นที่มันนี้ไม่ตกเลยก็
แล้วจากนี้ไปก็คือจะไม่ตกแล้ว
ใช่มันเป็นปล่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาบารมี
ครับ
ซุ่มเฮาได้มาตุ่มมาห่มกันและก็บารมีของปู่เราด้วยนะครับ
แมน
เดี๋ยวเจ้าน้อยก็สิขออนุญาตพี่น้องเนาะนะครับออกสู่ภายนอกนิดนึง
ผู้บ่าวฟังลำขอถามสามคำสิได้บอกกินข้าวกับยังจังรูปล้อหลอกคักหลอแน่บ่ต่อแล้วเอาผู้อื่นคือมวนเต็มข้างเวทีด้วยฤทธิ์น้ำเมา ไอ้นางฟังลำพับเพียบเรียบร้อยต่างกันกับเขาหรือหากแม่นแม่นก็สิเอามักบ่าวฟังลำเป็นหนึ่งในล้านนี่ล่ะใช่เลยบ่เคยพอบ่เคยเห็นใจเต้นน่ารักแขนขาอ่อนป้อนอยู่ทางงานบุพเพนำพาประสบสายตาแรงบุญบันดาล มักบ่าวฟังลำอยากเชิญไปนำแท่รอยยิ้มหวานอายอย่าเฝ้าลำค่ะขอลายได้บ่ติดต่อเปิดทางนึกว่าผู้ชายกลายเป็นกระเทยไปเบิดแล้วสาวหมอลำอยากได้แนวเจดีรูปหล่อพาก็พาสร้างลำสอดแจงยังขับรถต่อขอคนแนมทางรักแรกพบขอจบอยู่ยังเป็นหยังกะสร้างมีอายอยู่เคียงข้างยามลำเมื่อยสิได้ บ่นอ มักแล้วพออีหล่อเดพี่มักแล้วพี่อีหลีเดพอสิได้บ่พอถามสามคำมักบ่าวฟังลำไปนำได้บ่บ่โทรติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจังสีหลายปีแล้วแต่รอขอก็ได้น้องแต่งจะปีสตัดปีตัดมือแต่งชายมาสอน สะอื่นสอนหน้ามือตามัวมักบ่าวฟังลำอยากสิขอไปนำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีชนีปานจะลวดหล่อจอกให้หวานยานแมงไตเบื่อดึงอายเขาป้าป่าหิมพานน้องลำอยู่เทิงหานยันเสียอายไป หัวใจแรกเจอ เจอคนใจ บ่ให้ไผมาแย้มขอร้องจองก่อนเจอคนใจบ่ให้ไผมาแย้มขอร้องจองก่อนบ่าวฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหลอเดพี่มักแล้วพี่อีหลีเดพอสิเดบอขอถามสามคำมักบ่าวฟังลำไปนำได้บ่เบอร์โทรติดต่อมีบ่มีบ่รอคนเป็นศิลปีแล้วแต่รอพอก็ได้น้องแต่งจะกี่สิตัดตีนตัดมือแต่งชายมาสอ สะอื่นสะอ้อนนะเมื่อตามัวมักบ่าวฟังลำอยากสิขอไปน้ำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีชนีปานจะลัวหล่อจอกให้หวานยันแมงใส่เบื่อดึงอายเขาป้าป่าหิมมาพานน้องรับอยู่เทิงหานยันเสียอายไปหัวใจแทบเจอ เจอคนใจบ่ให้ไผมาแย้มขอร้องจองก่อนเจอคนใจบ่ให้ไผมาแย้มขอร้องจองก่อนบ่าวฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหลอเดพี่มักแล้วพี่อีหลีเดพอสิเดบอขอถามสามคำสิเดบอขอถามสามคำมักบ่าวฟังลำอีหลี เด้อ ขอบคุณค่ะ
นี่
อ่าครับ
มักอีหลีมักอย่างมักเด้อพี่อีหลีเด้อพอ
อ่า มักที่พีอีหลีได้พอ
<laughs> โอ้ข่อยงงข่อยงงน้ำคำนี่
งงมันบ่
เอ้ย
แต่ว่าของก็ได้ม่วนได้ล่ะ
ใช่
ครับ
ช่วงนี้กำลังสร้างพีระมิด
แล้ว ครับ
แม่นบอกก่อนค่อยบอกเถอะบอกก่อน
พีระมิดเลยติ
พีระมิด
เหรอ
กำลังสร้างพี่น้องเขากำลังยืนรออุ้ยขอบคุณขอบคุณพี่น้องมาอุ่น